สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ วันนี้เรามีแนวคิดที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ จาก Master พี่เก่ง
ค่ะ
ที่เรียกว่า KammaAlgorithm นะครับ คือเป็นการมองกฎแห่งกรรมผ่านเลนส์ของเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย
อืม ใช่เลยค่ะ เป็นมุมมองที่ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับผม มันไม่ใช่แค่เรื่องเออโชคชะตาที่เรามองไม่เห็น แต่เหมือนเป็นแนวทางปฏิบัติเลยที่บอกว่า เราสามารถเขียนผลลัพธ์ชีวิตเราขึ้นมาใหม่ได้ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าโค้ดแห่งเจตนา หรือเจตนา
ใช่ค่ะ แล้วเป้าหมายหลักจริง ๆ ของคอนเซปต์นี้ก็คือการไปให้ถึงอิสรภาพทางใจอย่างแท้จริงเลยนะคะ ซึ่งเครื่องมือสำคัญที่มาสเตอร์พี่เก่งพูดถึงก็คือสติปัฏฐาน สี่
สติปัฏฐานสี่
ค่ะ ใน KammaAlgorithm เนี่ยเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากว่าเหมือนเป็นระเบียบวิธีการเขียนโปรแกรมระดับสูงสุดเลย
โห ระดับสูงสุดเลย
ค่ะ เพราะว่าการฝึกตรงเนี้ยเนี่ยมันจะนำไปสู่การพัฒนาเอ่อสมาธิที่มั่นคง แล้วก็ปัญญาที่รู้แจ้ง ซึ่งสองอย่างนี้แหละค่ะ คือเครื่องมือชั้นยอดเลยในการเข้าไป debug
Debug ระบบจิตใจเราเอง
ถูกต้องค่ะ ตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาดในใจเรานี่เอง
โอ้โห การเปรียบเทียบกับ Debug โปรแกรมระดับสูงสุดนี่เห็นภาพชัดเลยนะครับ เหมือนลงลึกไปถึง โอ เอส ของใจเราเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับการเจาะลึกวันนี้เราจะมาโฟกัสที่ประเด็นหนึ่ง ที่เฉพาะเจาะจงมากจาก อี พี สิบสี่ นะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Control Code
อืม Control Code
หรือโค้ดควบคุมที่มาสเตอร์พี่เก่งบอกว่าเป็นตัวการสำคัญเลยที่ทำให้ใจเรามันยึดติด ไม่รู้จักคำว่าปล่อยวางจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งเปิดหัวข้อไว้น่าสนใจมากครับว่า วันนี้เราจะมาถอดรหัสอีกหนึ่งบั๊กในใจที่ทำให้ชีวิตหน่วงอย่างถาวร นั่นคือ Control Code โค้ดควบคุมที่ทำให้ใจไม่รู้จักปล่อยวาง แค่นี้ก็อยากรู้แล้วครับว่าโค้ดตัวนี้มันทำงานยังไง
ประเด็น Control Code นี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเอ่อมันแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของหลาย ๆ คนเลยแบบไม่รู้ตัวนะคะ
ครับผม
ตามที่มาสเตอร์พี่เก่งอธิบายไว้นะคะ โค้ดตัวเนี้ยเนี่ยมันมี input หรือปัจจัยนำเข้าที่เป็นตัวจุดชนวนให้มันทำงาน ซึ่งล้วนแต่เป็นอกุศลกรรม
อกุศลกรรม
ใช่ค่ะ คือความคิดการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ หลักๆ ก็คือความกลัวในรูปแบบต่างๆ
ความกลัว
ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกไม่ไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นต่อสถานการณ์หรือต่อคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคืออัตตา
อัตตาตัวตนของเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ความคิดที่ยึดมั่นว่าฉันเป็นศูนย์กลาง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ฉันต้องการหรือคาดหวังเท่านั้นเลย
ฟังดูแล้ว input พวกนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะครับในใจเรา ทั้งกลัว ทั้งไม่ไว้ใจ หรืออยากให้ทุกอย่างได้ดั่งใจเป๊ะๆ
ใช่เลยค่ะ
แล้วพอ input พวกนี้ถูกป้อนเข้าไปในระบบใจเราแล้วเนี่ย ผลลัพธ์หรือ output ที่อัลกอริทึมตรงนี้มันสร้างขึ้นมามันเป็นยังไงครับ
ผลลัพธ์ที่ตามมาหรือที่เรียกว่าวิบากนะคะ ของการที่ Control Code นี้ทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็คือความรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจมากๆเลย
เหนื่อย
ค่ะ เหมือนเราใช้พลังงานเยอะมากไปกับการพยายามฝืนอะไรบางอย่างตลอดเวลา แล้วก็มีความเครียดสะสม
เครียดโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกผิดหวังซ้ำๆ พอมันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เป๊ะๆ
อ่าฮะ
และที่น่าเสียดายมากๆ คือมันมักจะนำไปสู่การเอ่อเสื่อมถอยหรือสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไปเลย
เพราะอะไรครับ เกี่ยวกับคนอื่นยังไง
เพราะเราเผลอไปใช้ความพยายามควบคุมหรือไปคาดหวังกับคนอื่นมากเกินไปไงคะ
อืม
ในสิ่งที่เราจริง ๆ แล้วแบบไม่มีอำนาจไปบังคับบัญชาเขาได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าคิดนะครับว่า หลายครั้งที่เราเหนื่อยๆ เครียดๆ ผิดหวัง หรือมีปัญหากับคนรอบข้างเนี่ย อาจจะมีเจ้า Control Code นี่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ ก็ได้
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ
แล้วอะไรคือเหตุผลลึกๆครับที่ทำให้กลไกควบคุมอันเนี้ยมันถึงได้ฝังรากลึก และก็ทำงานในใจเราได้ขนาดนี้ครับ เห็นในเนื้อหาพูดถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ คือเบื้องหลังการทำงานที่มันทรงพลังของ Control Code เนี่ย มันหยั่งรากลึกมาจากความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจเราจริงๆ
ความกลัว
ค่ะ อาจจะเป็นความกลัวต่อความไม่แน่นอนของชีวิต คือเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก็เลยพยายามจะควบคุมทุกอย่างวันนี้ให้ได้มากที่สุด
อ๋อ กลัวความไม่แน่นอน
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นความกลัวการสูญเสียอำนาจ กลัวควบคุมไม่ได้ กลัวผิดพลาด กลัวถูกตัดสินอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งไอความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเข้าไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนี้แหละค่ะ ที่มันขัดแย้งอย่างรุนแรงเลยกับกฎพื้นฐานของธรรมชาติ
กฎธรรมชาติข้อไหนครับ
ก็คือหลักอนิจจังไงคะ ความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่ว่าจะควบคุมให้อยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไปจริง
เหมือนยิ่งพยายาม control ก็ยิ่งฝืนธรรมชาติ ยิ่งฝืนก็ยิ่งเหนื่อย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
ในเนื้อหามีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือเรื่องของคุณอาร์ต ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า Control Code มันส่งผลกับชีวิตคุณอาร์ตยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ กรณีคุณอาร์ตนี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะคะ เขาถูกอธิบายว่าเป็นคนใช้ชีวิตเหมือนเขียนสคริปต์หนังเลย
เขียนสคริปต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือทุกอย่างต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าแบบละเอียดยิบ ตารางเวลาในแต่ละวันนี้ต้องเป๊ะมากๆ กิจกรรมทุกอย่างถูกกำหนดเวลาขั้นตอนเข้มงวดสุด
โห ตั้งแต่ตื่นนอน ทำงานพักผ่อน
ๆ ใช่ค่ะ แม้แต่เวลาส่วนตัวทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบที่เขากำหนดไว้หมดเลย
โห ฟังดูแล้วชีวิตคงจะดูมีระเบียบมีแบบแผนมากๆเลยนะครับ แต่เบื้องหลังความเป๊ะนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับใจของคุณอาจครับ
นั่นล่ะค่ะคือประเด็นสำคัญเลย ภายนอกอาจจะดูดีดูมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ผลกระทบข้างในคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนอกแผนที่วางไว้อย่างเข้มงวดนั้น
แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆก็เป็นนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น รถติดทำให้ไปประชุมสาย หรือเรื่องใหญ่อย่างโปรเจกต์งานไม่เป็นไปตามเป้า ใจของคุณน่ะจะเกิดอาการ error
Error
ใช่ค่ะ เหมือนระบบรวนขึ้นมาทันทีเลย เขาจะรู้สึกหงุดหงิด กระวนกระวาย ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากขึ้น
แล้วเขารู้ตัวไหมครับตอนนั้น
สิ่งสำคัญคือตอนนั้นนะคะ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าไอ้อัลกอริทึมหรือโปรแกรมควบคุมในใจเขานี่แหละ ที่มันกำลังทำงานอย่างหนัก โดยมีความกลัวเป็นเชื้อเพลิงอยู่ข้างหลัง
กลัวพลาด กลัวไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ กลัวสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ต่างๆนานา
แล้วผลลัพธ์ในระยะยาวล่ะครับ ของการรันโปรแกรมที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวแบบนี้มันเป็นยังไงต่อ
ผลลัพธ์ก็อย่างที่เราพอจะเดาได้ค่ะ คือความเหนื่อยความเครียดที่มันสะสมเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแบตเตอรี่ที่ถูกใช้หนักตลอดเวลาไม่ได้ชาร์จเลย
เพราะฝืนธรรมชาติอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ เพราะเขากำลังพยายามฝืนกฎธรรมชาติหรือหลักอนิจจังอยู่ตลอดเวลานั่นเอง และจุดที่น่าสนใจมากคือ เมื่อเขาพยายามควบคุมทุกอย่างมากๆ เข้มงวดสุดๆ
ครับ
จนถึงจุดหนึ่งระบบที่เขาพยายามสร้างและควบคุมอย่างเหนียวแน่นนั้น มันก็ล่มลงมาจริง
ล่มเลยเหรอครับ
ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ระบบงานที่อาจจะพังนะคะ แต่รวมถึงระบบความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย
อ้าว ทำไมล่ะครับ
อาจจะเพราะความคาดหวังที่สูงเกินไปของเขา หรือความไม่ยืดหยุ่นเลยเนี่ยทำให้คนอื่นอึดอัด แล้วก็ค่อยๆ ตีตัวออกห่างไป
ฟังดูเป็นจุดเปลี่ยนที่เจ็บปวดนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการตระหนักรู้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ระบบมันพังลงนี่แหละค่ะ ที่มักจะเป็นโอกาสให้เราได้เห็นความจริงบางอย่างชัดขึ้นมากๆ
แล้วคุณอาจผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไงครับ เขาเริ่มเห็นการทำงานของ Control Code ในใจตัวเองตอนไหน
คุณอาร์ตก็เหมือนกันค่ะ พอเขาเจอกับความผิดพลาด ความสูญเสียซ้ำๆ เขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้น
ครับ
แล้วในที่สุดก็ได้ตระหนักรู้ความจริงขึ้นมาว่าไอ้โค้ดหรือโปรแกรมที่เขาพยายามเขียนพยายามควบคุมอย่างเข้มงวดมาตลอดชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เพื่อสร้างความมั่นคงอย่างที่เขาเคยเข้าใจผิดไป
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เขาอยู่อย่างเดียวกับโลกนอก เพื่อให้ทุกคนที่เห็นก็รู้สึกบาดแผล แต่มันเป็นการเขียนขึ้นมาเพื่อหลบหนีความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจเท่านั้นเองค่ะ
หนีความกลัว
ใช่ค่ะ กลัวความไม่แน่นอน กลัวความล้มเหลว กลัวการควบคุมไม่ได้ ซึ่งจุดนี้เองค่ะ ที่เชื่อมโยงกลับไปที่แก่นสำคัญของคำสอนใน KammaAlgorithm
ก็คือเรื่องสติใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ การต้องใช้สติ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือในการ debug หรือตรวจสอบและแก้ไขข้อบกพร่องในระบบความคิดและจิตใจของเราเอง
การเปรียบเทียบสติกับเครื่องมือ debug นี่น่าสนใจมากครับ มันทำงานยังไงครับในทางปฏิบัติ พอคุณอาร์ตเริ่มใช้สติ debug ใจ เขาค้นพบอะไรหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างครับ
ค่ะ พอคุณอาร์ตเริ่มฝึกใช้สติตามแนวทางสติปัฏฐาน สี่ นะคะ ซึ่งก็คือการรู้เท่าทันสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับกาย เวทนา จิตธรรม
กายเวทนาจิตธรรม
ค่ะ กายก็เช่น ความรู้สึกตึงเครียด เวทนาก็ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ จิตก็คือความคิดอารมณ์ต่างๆ เช่น กลัว หงุดหงิด ส่วนธรรมก็คือสภาวะที่เป็นกุศลหรืออกุศลในใจ
ครับ การตามรู้อยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ การมีสติตามรู้อยู่เนืองๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือตรวจจับแบบเรียลไทม์ในระบบจิตใจเราเลยทำให้เขาเริ่มเห็นการทำงานของ Control Code ได้ชัดเจนขึ้น
เห็นยังไงครับ
ก็เห็นว่า อ๋อ พอมีความคิดแบบนี้เข้ามา Input กลัวพลาด มันนำไปสู่อารมณ์แบบนั้น Output เครียด แล้วก็พฤติกรรมแบบโน้น พยายามควบคุมเข้มงวดขึ้น เหมือนโปรแกรมเมอร์ที่ใช้เครื่องมือ debug ไล่ดูโค้ดทีละบรรทัดเพื่อหาจุดที่ผิดพลาดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสติปัฏฐาน สี่ เหมือนเป็นเครื่องมือสแกนระบบ ที่ช่วยให้เราเห็นบั๊กหรือความคิดอารมณ์ที่ผิดพลาดได้ทันท่วงทีเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอเห็นแล้วมันนำไปสู่อะไรต่อครับ
พอเห็นซ้ำๆบ่อยๆ ด้วยสตินะคะ เขาก็ค่อยๆ เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นมา เขาค้นพบว่าการปล่อยวางที่แท้จริงนั้น มันไม่ได้หมายถึงการละเลย
ไม่ใช่การไม่สนใจ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นการยอมรับความจริงตามที่มันเป็น
ยอมรับ
ค่ะ และอนุญาตให้อัลกอริทึมของเหตุและปัจจัยตามธรรมชาติได้ทำงานของมันไป โดยที่เราเข้าไปจัดการเฉพาะในส่วนที่เราทำได้จริง
ก็คือการกระทำในปัจจุบัน หรือเจตนา
ๆ ถูกต้องค่ะ ส่วนผลลัพธ์ที่มันเกินการควบคุมของเราไปแล้วนั้น ก็เรียนรู้ที่จะวางใจแล้วก็ยอมรับมันตามที่เป็นค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ความเข้าใจผิดที่ว่า ปล่อยวางคือไม่ทำอะไรเลย หรือยอมแพ้ไปเลย
ใช่ค่ะ คนเข้าใจผิดเยอะมาก
แต่จริง ๆ มันคือการทำเหตุให้ดีที่สุด และยอมรับผลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เหมือนกับประโยคที่ทรงพลังมาก ๆ ในเนื้อหา ที่บอกว่า เมื่อคุณเลิกพยายามควบคุมทุกอย่าง คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งกำลังไหลไปในทิศทางที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว
อือหือ ประโยคนี้
ประโยคนี้ให้มุมมองที่เปลี่ยนไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่ให้อิสรภาพกับใจเรามาก ๆ เลย และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ
ครับ
ซึ่งก็คือการที่เราได้เรียนรู้และเข้าใจกลไกของ Control Code ในใจตัวเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Input คือความกลัว อัตตา หรือ Output คือความทุกข์ความเครียดต่างๆ มันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ และเป็นก้าวสำคัญมาก ๆ ในการเดินทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ของแนวคิด KammaAlgorithm
ซึ่งก็คืออิสรภาพทางใจ
ถูกต้องค่ะ การบรรลุถึงอิสรภาพทางใจที่แท้จริง ผ่านการเจริญสติปัฏฐาน สี่ นั่นเองค่ะ
หมายความว่าการที่เราตระหนักรู้ถึงรูปแบบความคิดหรือโค้ดควบคุมอันนี้ ที่มันทำงานซ้ำๆในใจเรา เป็นเหมือนประตูบานแรกเลย ที่จะเปิดไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น
ถูกต้องที่สุดค่ะ การตระหนักรู้ awareness ถึงรูปแบบโค้ดหรือโปรแกรมความคิด ความเชื่อ พฤติกรรมอัตโนมัติแบบนี้ ที่มันทำงานอยู่ในจิตใจเรา คือจุดเริ่มต้นที่ขาดไม่ได้เลยจริง
แล้วสติก็คือเครื่องมือหลัก
ๆ ใช่ค่ะ สติก็คือเครื่องมือหลักในการ debug หรือแก้ไขโค้ดที่บกพร่องนี้ เมื่อเราใช้สติรู้ทันความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมที่เกิดจาก Control Code บ่อยๆ เข้าเนี่ย มันก็จะค่อยๆ พัฒนาไปสู่สมาธิ
สมาธิ
ค่ะ คือความตั้งมั่นของจิตใจที่ไม่วอกแวกไป ตามแรงกระตุ้นเดิมๆ ได้ง่าย ๆ และเมื่อจิตมีสมาธิ มันก็จะเกิดปัญญา
ปัญญาคือความเข้าใจ
ใช่ค่ะ คือความสามารถในการเห็นและเข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความอยากหรือความกลัวที่เราปรุงแต่งขึ้นมา ซึ่งปัญญานี้เองค่ะที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรความทุกข์ที่เกิดจากการพยายามควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ได้อย่างแท้จริง
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เหมือนกับว่าการใช้สติเข้าไปเห็น Input ที่เป็นความกลัวอัตตาต่างๆ และก็รู้เท่าทัน Output ที่เป็นความทุกข์ ความเครียดที่ตามมาเนี่ย มันทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอัลกอริทึมหรือวงจรเดิมๆนี้อีกต่อไป
แม่นยำค่ะ
เป็นการตัดวงจรที่ต้นเหตุด้วยการรู้ทันนั่นเอง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ การเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับโค้ดเก่านี้ไปตลอดชีวิตนะคะ
อ๋อ เราเปลี่ยนได้
เรามีศักยภาพที่จะเขียนโค้ดใหม่ให้กับตัวเองได้เสมอ ผ่านการสร้างเจตนาใหม่ ๆ ที่เป็นกุศล แล้วก็การฝึกฝนสติปัญญานี่แหละค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ Control Code ที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ได้ว่า หัวใจหลักเลยคือการรู้ให้ทัน Input
ค่ะ อินพุตสำคัญมาก
หรือต้นตอของมัน ซึ่งก็คือความกลัวในรูปแบบต่างๆ ความไม่ไว้วางใจ และความคิดยึดติดในอัตตาตัวตนนี้เอง
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็ต้องเท่าทัน Output หรือผลกระทบที่ตามมา ก็คือความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ความเครียดปัญหาความสัมพันธ์ต่างๆ
ค่ะ ผลกระทบมันเยอะมาก
และเครื่องมือสำคัญในการออกจากวงจรนี้ก็คือ สติ ที่จะช่วยให้เราเห็นกลไกนี้ชัดเจนขึ้น แล้วก็นำไปสู่การฝึกการปล่อยวางอย่างเข้าใจความหมายที่แท้จริง
ใช่ค่ะ การปล่อยวางที่ถูกต้อง
คือทำเหตุให้ดีที่สุด แล้วก็ยอมรับในผลที่เกิดขึ้น
สรุปได้ครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อยากจะเสริมอีกนิดนึงนะคะว่าเมื่อเราเข้าใจกลไกของโค้ดตัวนี้อย่างถ่องแท้แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยในการเขียนโค้ดใหม่ให้กับชีวิต
เขียนโค้ดใหม่
ค่ะ การปล่อยวางอย่างเข้าใจ มันไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ เปิดทางให้อัลกอริทึมหรือกระบวนการทำงานตามธรรมชาติของเหตุและปัจจัยเนี่ย ได้แสดงผลของมันออกมาอย่างเต็มที่
อืม
ซึ่งบ่อยครั้งนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้น มันอาจจะดีกว่าหรือเหมาะสมกว่า สิ่งที่เราพยายามจะเข้าไปควบคุมจัดการด้วยความกลัวหรืออัตตาของเราเองเสียอีก
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ดังนั้นการเข้าใจ Control Code นี้จึงนับเป็นก้าวแรกที่ทรงพลังอย่างยิ่งเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่อิสรภาพ แล้วก็ความสงบสุขทางใจที่ยั่งยืนค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกมีความหวังขึ้นมาเลยนะครับ มันสอดคล้องกับข้อความให้กำลังใจที่มาสเตอร์พี่เก่งได้ทิ้งท้ายไว้ใน EP สิบสี่ เลย ที่ว่าจำไว้ไม่ว่าวันนี้จะเจอบั๊กอะไร พรุ่งนี้เราเขียนโค้ดใหม่ได้เสมอ
ใช่เลยค่ะ ชอบประโยคนี้มาก
เป็นประโยคที่เรียบง่าย แต่ให้พลังใจได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ว่าเราเริ่มใหม่ได้เสมอ
จริงค่ะ เป็นคำที่ย้ำเตือนถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงที่เราทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ และจากทั้งหมดที่เราได้คุยกันวันนี้เกี่ยวกับ Control Code ซึ่งเป็นแค่บั๊กหรือโค้ดตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ทำงานอยู่ในระบบจิตใจของเรา
แค่ตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้เราได้ขบคิดกันต่อยอดไปอีกนะคะว่า
ครับ
ถ้าการตระหนักรู้ถึงโค้ดหรือบั๊กที่ซ่อนอยู่อย่าง Control Code เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ หรือวิบากที่เราประสบในชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญขนาดนี้แล้ว มันจะยังมีอัลกอริทึมหรือโค้ดลับอื่น ๆ อีกบ้างไหมคะ ที่อาจจะกำลังทำงานอยู่ในใจเราตอนนี้
โค้ดอื่น
ใช่ค่ะ ที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมความรู้สึกของเราอยู่เบื้องหลัง โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้
ๆ โห น่าคิดเลยครับ
แล้วการที่เราจะรู้ทันโค้ดเหล่านั้นได้เนี่ย มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราได้อีกบ้าง เป็นคำถามที่น่าค้นหาคำตอบในตัวเองต่อไปมาก ๆ เลยค่ะ